ฮัลโหล
ฮัลโหล
<laughs> พาลูกนอนวัดพี่น้อง เนี่ย พาลูกนอนวัด <laughs> นี่ล่ะจังสิละ
ฟังเสียงพัดลมแล้วท้อ
หมอลำใช้ชีวิตจังสิละ นั่นแหละพ่อลืมเพิ่น <laughs> สมาชิกเรายังมาไม่หมดน้องบาสมาแล้ว มาแค่เฮ้านี่ล่ะ เจ้ามานอนพี่เริ่มมานอนน้ำไอปอนพี่ เออ เฮาก็ปิดอันนี้ไว้ก็ได้ตัวลูกมันสิเหลื่อมตาเปิดไว้แต่ฟังทางนี้ก็ได้ <laughs> อาบน้ำหรือยัง
อาบแล้วค่ะแต่ไม่ได้สระผม
ทำไมไม่สระผมอะ
สระมา2 วันแล้ว
เมืองเนี้ยอันคุยสเปรย์เต็มหัวอยู่โอ้ยหนูมีตารางสระผมเหรอทำไมหนูไม่สระทุกวัน หมดแล้วเราก็จะนอนเฮียงกันลองสองเลยนอนเลยลูกทำเวลา เราก็จะตื่นมา 11 โมงสแตนบาย <laughs> เด้พ่อเหลือมาปักมาแล้ว
ยืดแข้งยืดขา
อะไรนะ
นอนประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วยืดแข้งยืดขา
เขาเอิ้นว่าเหยียดแข้งเหยียดขา ได้ยืดแข้งยืดขา โอ้ยเมียเสื้อขาวกับบ่มีใส่น้ำมู
ใส่ของแม่แนน
หนู หนูทำไมไม่ใส่เสื้อยืดธรรมดาก่อนอันนี้มันจะยับได้หนูใส่นอนนะ สีขาวสีขาวก็เอาไว้ใส่บัดยามมันเราจะทำพิธีตัว แล้วค่อยเปลี่ยน
ใส่รวด
หรือว่าตื่นขึ้นกับไปชุดนี้เลยบ่
ไม่ใช่ไปชุดนี้แล้ว
โอ้ โหดแล้วโอ้ยมันแห้งโพด
โอ้ แห้ง
อารมณ์เป็นกระได ฝันดีค่ะทุกคนเจอกันตอนเที่ยงบ๊ายบาย